สรุปว่าคอกไหนเป็นคอกไหนกันเนี่ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไปยัง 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 นี่ไง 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 กัดจริงๆด้วย กัดจริงๆ นี่ไง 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 โห ดูครับ ไม่ได้กดถ่ายนะครับ วิ่งแล้ว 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 มาแล้วครับ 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 นี่ โห สวยๆด้วย สวัสดีครับ ผมโฟครับ และนี่คือ 4Story ครับ สายๆแล้วครับ ตอนนี้ก็7โมงแล้วครับ ผมอยู่ที่ นาน้ำท่วมครับ ตรงปราจีนบุรีนะครับ ท่วมทุ่งหมดแล้วครับ วันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักมากนะครับ น้ำ ดูจากรอยน้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็น้ำระดับน้ำขึ้นมาอีก สัก30 เซนนะครับ ท่วมทุ่งนาหมดแล้วครับ ดูท่วมหมดเลย วันนี้ก็จะเป็นปลานาแล้วครับซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีตามคลองมั้งนิดๆหน่อยๆ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็หาปลาตัวแรกกันก่อนนะครับ สายแล้ว ไป คอกใหญ่มาก ดูกันครับ หมายแรก เนี่ยกัดลูกปลาอยู่เนี่ย แต่มันไม่เอาเบ็ดว่ะ ตัวใหญ่มาก แม่เนี่ย ตัวใหญ่มาก ทางยาวเหรอ โอ้โห แต่ดูคอกเลย เดือดแบบ สรุปว่าคอกไหนเป็นคอกไหนกันเนี่ย โดนแล้วครับ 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 มาจนได้ มาจนได้ เฮ้ย กัดแน่นๆเลยตัวเนี้ย มาแล้วครับตัวแรกเช้านี้ กัดเป็น นิวกบยางสอนพิษนะครับ สีเขียวเหยื่อจากค่ายจำครับ สุดยอดเลยไซส์เนี้ย อ้วนมากครับ สวยดิไม้นี่ บึ้ม โอ้ยไม่กัดได้ไงอะ ที่ไปทำอะไรวะ ดูที่มันจะกัดไหม ไม้เดียวลูก ไม้นี้นะ อยู่ข้างหน้าวะ ที่ไม่ตรงมันสักที ไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละ โอ้โห ดันน้ำใส่นะดันน้ำใส่กัดลูกปลาให้ดู แล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ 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 โอ้โห ไม่ได้เปิดกล้องนะ เปิดตอนวัดเลย ตัวที่สองแล้วนะเนี้ย นี่ โอ้โห ข้างทางเลยนะครับ ขอดูไซส์หน่อยนะ เนี่ยครับ มาดูไซส์กันครับ นี่กัดเป็นนิวกบยางสอนพิษนะครับ สีเขียว เห็นเป็นกัดลูกปลานะครับ แล้วเป็นวงกว้างแล้วแหละ เลยตีไปใส่ ไม่คิดว่าจะกัดนะครับ กัดแล้วก็ส่ง ผมก็เลยกดตอนวัดพอดี โอเคครับ ตัวที่2แล้วนานี้ ไปตามดูตัวต่อไปครับ โหดูครับ ไม่ได้กดถ่ายนะครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วครับ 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 นี่ โห สวยๆด้วย โอ้โห เสียดายครับ ไม่ได้กดถ่ายครับ นาข้างหลังนี่เลย เลาะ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 ริมที่มันติดกับ ท่อรางน้ำที่เขาดูดเข้านานะครับ กัดเลย ตัวที่3แล้วครับ แต่แดดออกร้อนมาก กัดเป็น นิวกับยางสอนพิษครับ ใสดีด้วย ปลานา โอเคครับ ไปตามดูกันต่อ ดูกันต่อครับ เฮ้ย น่ากัดมากเลย นี่ไง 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 ตามมากัดเลยนะครับ มาแล้ว มาอีกตัวแล้ว นี่ โอ้ ใส่แค่นี้ก็ยังไม่รอดเลย โอ้โห ดูตัวปลากับตัวเหยื่อ <laughs> กัดเป็น นิวกบยางสอนพิษครับ สีเขียว เหยื่อจากค่ายจำครับ ใส่แค่นี้ยังไม่รอดเลย 2เล่มด้วย <laughs> โอ้โห โอเคครับ ไปดูตัวต่อไป แต่ลูกปลาตรงนี้นะ เนี่ย ฟองยังอยู่2 มาดูดิว่าจะกัดไหม เลาะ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  เลาะข้างคันนา ถ้ามีเดี๋ยวออกมาซัดเอง กัดไม่โดน กัดอีกไหมเนี่ย มาเนี่ย มีตัวใหญ่ด้วย มีไซส์นะเนี่ย มีไซส์นะเนี่ย ลมที่ไม่ตรง ไม่โดนเมื่อกี้ อะไรวะจีเบ็ดไม่คัดเลยวันนี้ นี่ไง นี่ไง โอ้ย มีไซส์ด้วย โอ้โห เสียดาย ร้อนร้อนร้อนคิดว่าต้องมีนะกัดจริงๆด้วย มาครับ เสียดายนะเมื่อกี้ กัดแล้วพาวิ่งเข้า ต้นข้าวนะครับ ตัวนี้ ไม้นี้แหละ ใหญ่ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไปยัง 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 ยังจอดรถตีเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไม้เดียวเลยนะครับตัวนี้ ยอดไซส์สวยด้วย กัดเป็น นิวกบยางสอนพิษนะครับ สีเขียว ดูไซส์ดิ อ้วนตับ โอเคครับ ไปตามดูตัวต่อไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดไม่โดน ทีเดียวเอง ไม้เด็ด เนี่ยมีตัวแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะ กัดดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะ มาช้ากว่าชาวบ้านเขา <laughs> กัด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย นี่ไง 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 กัดจริงๆด้วย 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 ขยับน้ำใส่นะครับ โอ้โห <laughs> ไซส์นี้ยังไม่รอดเลย ดูครับ ยืนตีอยู่ ไม่ถึง 20 ไม้มั้งครับ ถ้า 2-3 ไม้ก่อนหน้านี่ขยับน้ำใส่นะครับ มาไม้นี้กัดซุบส่งนิดนึงครับ รถคันละสับเลย กัดเป็น นี่เลยครับ นิวกบยางสอนพิษครับ เหยื่อจากค่ายจัมป์ สีเขียว ตัวเดียวทั้งวันเลยวันนี้ โอเคครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วครับ ก็เป็นอาทิตย์แรกนะครับ ที่ออกมาตกปลาสายมากนะครับ ก็ออกไปถึงหมายประมาณ 7 โมงเกือบ 7 โมงครึ่งครับ คิดว่าวันนี้น่าจะกัดน้อยแล้วก็น่าจะไม่มีผลงาน แต่กลับกันครับ เป็นปลากัดดีมากเลย เหลี่ยมไหนที่คิดว่ามีตัวตีใส่มีอาการหมดเลยครับ ก็ผลประกอบการวันนี้ก็ เนี่ยครับเป็นปลาช่อนนาน้ำท่วมทั้งหมดเลยนะครับ 4 ตัว มีแต่ไซส์ 5-6 ขีด มีแต่ไซส์สวยๆเลยวันนี้ ก็ปล่อยไปประมาณตัว 2 ตัวนี่แหละครับ โอเคครับ ผมก็ต้องไปทำธุระต่อแล้ว มีเวลาแค่ครึ่งวัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับ และนี่คือ 4Story ครับ